สวัสดีครับสำหรับตอนนี้นะครับผมก็จะมาตอบคำถามมีอยู่ สองถึงสาม ประเด็นนะครับ หนึ่ง ซื้อไก่เหวินชางเนื้อสดซื้อได้จากที่ไหน ข้อสอง เพื่อนๆมักจะส่งรูปมาถามผมว่าเป็นเป็นไก่เหวินชางแท้หรือไม่นะครับผมอาจจะตอบได้ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะได้แค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับข้อสามนะครับทำไมผมไม่ค่อยจะไป active ในกลุ่มไก่เหวินชางสักเท่าไหร่นะครับก็จะมาพูดให้เพื่อนๆฟังครับว่ามีเหตุผลอันใดบ้างนะครับซื้อไก่เหวินชางเป็นเนื้อสดได้ที่ไหนบ้างเพราะมีพี่ๆหลายท่านนะครับก็ได้มาถามซื้อกับเรานะครับแต่ว่าทางผมนั้นส่งให้ได้กับแค่เจ้าประจำเท่านั้นอยู่นะครับยังไม่สามารถส่งให้รายย่อยได้ทีนี้ก็จะถามผมว่าซื้อที่ไหนผมพูดตรงๆนะครับผมจะแนะนำให้ซื้อกับผู้เลี้ยงรายย่อยนะครับที่เขาเลี้ยงรายย่อยจะดีกว่าเพราะว่าผมเห็นว่ามีร้านบางร้านนะครับก็ผูกไว้กับเกษตรกรรายย่อยนะครับแล้วก็ให้เขาส่งมาตามจำนวนที่เขามีแล้วก็จัดเป็นเมนูพิเศษกันไปแบบนี้นะครับเพราะอะไรครับผมถึงไม่ค่อยอยากจะ confirm กับรายใหญ่ๆอื่นๆนะครับเพราะว่าผมยังไม่ค่อยมั่นใจมากเท่าไหร่นะครับกับเจ้าใหญ่ๆในช่วงปีสองปีที่ผ่านมานะครับก็จะมีหลายท่านนะครับที่สนใจทำธุรกิจไก่เหวินชางนะครับได้มาพูดคุยกับผมนะครับประมาณ สองถึงสาม ท่านนะครับที่ได้มาคุยกับผมนะครับเรื่องการทำไก่เนื้อไก่เหวินชางก็ส่วนใหญ่ก็จะสรุปว่าจะให้ผมช่วยจำหน่ายให้แต่ประเด็นว่าคือให้ผมช่วยจำหน่ายให้แต่พอผมขอให้ส่งคลิปนะครับ ส่งรูปให้ดู ก็ไม่มีการส่งให้ดูโทรมาเรื่อยๆนะครับก็ไม่มีการที่จะพูดถึงรูปถึงคลิปเลยนะครับผมก็ไม่รู้จะทำอย่างไรจะให้ผมคิดอย่างไรนะครับหรือมีบางท่านนะครับก็ เป็นฟาร์มใหญ่เหมือนกันแต่พอถามเรื่องรูปเรื่องคลิปขอดูพ่อแม่พันธุ์หน่อยส่งรูปมาให้ดูคลิปมาให้ดูแค่สองวินาทีอะไรอย่างเงี้ยครับจะให้คิดยังไงดีครับถ้าเป็นแบบนี้บางท่านนะครับก็ยังไม่รู้ที่มาที่ไปของไก่จริงๆเวลาผมสอบถามไปว่าไก่ที่มานั้นเป็นของจริงหรือไม่แล้วสามารถส่งมาให้ผมดูได้ไหมว่าเป็นของจริงนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมก็ไม่สามารถนำมาจัดจำหน่ายในนามของฟาร์มของเราได้แต่ว่าสิ่งที่จะช่วยได้อยากจะแนะนำท่านอื่นๆให้ไปซื้อได้นะครับในอนาคตแต่ในเมื่อเขาไม่ยอมส่งไก่มาให้ผมดูนะครับไม่ยอมส่งรูปให้ดูไม่ไม่ยอมส่งคลิปให้ดูนะครับผมจะไปบอกต่อกับคนอื่นได้อย่างไร ตรงนี้นะครับสำคัญมากเลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับก็มีพี่ๆเกษตรกรหลายท่านนะครับเขาบอกตรงๆเลยนะครับไก่เหวินชางผสมไก่บ้านเนี่ยผมว่าเวลาทำธุรกิจหรือว่าทำอะไรแบบนี้ผมว่ามันตรงไปตรงมานะครับแล้วคนที่เขาชอบในสไตล์ที่นำไก่เหวินชางมาผสมกับไก่บ้านเขาก็จะ happy นะครับเขาได้ทดลองทานดูแล้วเขาชอบเขาก็จะมีกลุ่มลูกค้านะครับหรือว่าเป็นไก่สามสายที่ผลิตขึ้นมาเองต่างๆเป็นต้นนะครับ แต่ทีนี้การที่ไม่บอกนะครับจริงหรือไม่จริงเราก็ไม่สามารถบอกต่อได้นะครับซึ่งผมก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆว่ายังไงนะครับผมว่าณปัจจุบันนะครับให้เพื่อนๆถ้าสนใจจะทานไก่เนื้อเหวินชางหรือสนใจนำเข้าไปทำเป็นเมนูที่ร้านนะครับผมแนะนำให้ติดต่อเกษตรกรรายย่อยดีกว่าแต่ไม่ใช่ว่าไก่เหวินชางผสมจะไม่ดีนะครับแต่ว่ามันก็ต้องบอกกับผู้ซื้อหรือผู้บริโภคจริงๆว่านั่นคือเป็นลูกผสมหรือเป็นไก่เหวินชางแท้นะครับเวลาพ่อครัวแม่ครัวเชฟนะครับเวลาเขาได้ผ่องถ่ายไปถึงยังลูกค้าของเขาเขาจะได้พูดได้เต็มปากเต็มคำและที่สำคัญนะครับซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภคด้วยนั่นเองครับซึ่งก็มีนะครับพี่ๆหลายท่านนะครับส่งไก่มาให้ผมเลยนะครับ ส่งไก่มาให้ผมทดลองเลยนะครับว่าของเขาเป็นอย่างไรนะครับ สองสาม เจ้าเมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับส่งไก่มาให้ผมแล้วผมก็ต้องเอามาเลี้ยงในรูปแบบของผมก่อนนะครับเพื่อที่จะเอามาเทียบเคียงกับสิ่งที่ผมมีอยู่ว่าเป็นอย่างไรถึงจะกล้าบอกพี่ๆเพื่อนๆได้นะครับเพราะก็มีเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านนะครับอย่างผมได้รับไก่สามเหลืองนะครับหรือว่าไก่ชิงหยวนนะครับที่ส่งมาชิปมาครับจากทางที่จีนโดยตรงนะครับเอามาให้ทดลองรับประทานนะครับแต่มีพี่ที่สนิทท่านหนึ่งก็ถามว่าเป็นไงบ้างอร่อยไหมสู้ไก่ไก่เหวินชางได้ไหมหรืออย่างไรนะครับผมก็ไม่สามารถตอบได้ครับแต่ตอบได้แค่ว่าอร่อยนะครับแต่การที่จะบอกว่าอร่อยกว่าหรือไม่อร่อยกว่าหรือแตกต่างกันอย่างไรนั้นจะต้องนำมาเลี้ยงในรูปแบบเดียวกันนะครับถึงจะบอกได้ว่ามีความแตกต่าง มีจุดเด่นแตกต่างกันอย่างไรอย่างบางตัวอย่างที่พี่บางท่านนะครับเขา อยากให้ผมทดลองไก่เหวินชางของเขาดูนะครับก็มีหลายท่านที่ก็เป็นไก่เหวินชางจริงๆนะครับแต่บางท่านนะครับเวลาทานดูแล้วมันก็ไม่ใช่
ในเมื่อพูดถึงไก่สามเหลืองแล้วนะครับก่อนปิดท้ายประเด็นนี้นะครับอันนี้คือไก่สามเหลืองนะครับที่ผมได้รับประทานจากเชฟชาวจีนนะครับที่ชวนผมให้ไปทดลองทานไก่สามเหลืองนะครับที่เขา นำเข้าชิปเข้ามานะครับว่ามีรสชาติเป็นอย่างไรซึ่งก็ทำให้ผมได้เรียนรู้ต้องขอบคุณเชฟมากนะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามีการนำเข้าเราต้องยอมรับกันก่อนนะครับว่าคนจีนเนี่ยเก่งเรื่องไก่เป็นอย่างมากนะครับอย่างไก่ชิงหยวนเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นบริษัทที่นำเข้าไก่และเนื้อจากต่างประเทศแบบพรีเมียมนะครับที่นำเข้ามาจำหน่ายในเมืองไทยอยู่รวมไปถึงไก่เบสนะครับที่จำหน่ายตามโรงแรมต่างๆหรือร้านอาหารชั้นนำนั่นหมายความว่าถ้าเพื่อนๆสามารถผลิตมีคุณภาพได้ก็จะสามารถจัดจำหน่ายในเมืองไทยได้เพราะว่าตลาดยังเปิดกว้างปิดท้ายอีกนิดนึงครับก็การมี reference จากการทานนะครับ ก็จะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นครับอย่างตัวอย่างอันนี้นะครับไก่สามเหลืองที่ผมได้ไปทดลองนะครับที่มณฑลกวางตงนะครับอันนี้เขาจะให้อาหารโดยใช้เมล็ดทานตะวันก็ต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนคนจีนที่กวางตงนะครับที่พาผมไปรับประทานที่โรงแรมหนานหยางนะครับก็ขอบคุณมากๆครับทำให้ได้ความรู้เป็นอย่างมากครับ
ประเด็นที่สองนะครับก็จะเป็นเรื่องของเวลาเพื่อนๆพี่ๆซื้อไก่มาแล้วไม่มั่นใจว่ามันเป็นของแท้หรือไม่แท้นะครับ หลายท่านก็จะส่งรูปมาให้ผมดูบางทีผมอาจจะตอบช้าไปบ้างครับบางทีคิดถ้าผมตอบผิดไปเนี่ยมันจะไม่ดีมากๆนะครับก็บางทีก็จะไม่กล้าฟันธงผมจะให้แค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็บอกไปแล้วก็จะถามที่มาที่ไปไปรับจากไหนมาก็จะมีแนวโน้มที่จะเป็นจริงหรือไม่จริงบางทีผมตอบช้าไปบางทีผมหยุดคิดก่อนแล้วค่อยหาเวลาตอบแต่ผมจะพยายามตอบให้ตลอดนะครับซึ่งจริงๆคนที่เขาทำความรับผิดชอบนะครับจริงมันต้องอยู่กับคนที่จำหน่ายนั้นนะครับแต่ไม่เป็นไรครับถ้าผมสามารถช่วยเหลือและดูให้ได้ก็จะดูให้นะครับแต่ว่าบางทีผมดูแล้วผมก็ต้องคิดนิดหนึ่งนะครับบางทีพี่ๆบางท่านก็จะเร่งนิดนึงนะครับประเด็นที่สามนะครับใน กลุ่มไก่เหวินชางนะครับเมื่อ สองถึงสาม ปีก่อนเนี่ยผมพยายามบิวกลุ่มนี้มากนะครับ ผมก็จะมีการตั้งกระทู้นะครับก็มีเพื่อนๆมาตอบเยอะแยะแต่ว่าผมเลิกทำแบบนี้ไปเลยประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าผมก็มานั่งนึกดูนะครับ ผมก็อยากจะให้กลุ่มนะมันเป็น movement หรือว่าเป็นโซเชียลเป็นสังคมที่ถามตอบกันแหล่งแลกเปลี่ยนข้อมูลกันแต่ทีนี้ครับตอนแรกผมทำกลุ่มนี้ขึ้นมาเนี่ยเมื่อก่อนใครจะโพสต์เนี่ยผมจะข้อความไปสอบถามหมดทุกคนนะครับ ว่ารับไก่มาจากไหนมีที่มาเป็นอย่างไรต้องบอกก่อนนะครับว่าในกลุ่มเนี่ยมีเพื่อนๆพี่ๆที่เป็นเกษตรกรที่ดีนะครับมีสายพันธุ์ที่ดีแต่ผมก็จะเจอคนที่แม้แต่ผมเป็นแอดมินยังโดนหลอกนะครับบางท่านนี้หลอกผมว่าไก่มาจากเมืองจีนแต่จริงๆก็ไม่ใช่นะครับก็มารู้ทีหลังนะครับจากเพื่อนๆหรือบางคนไม่มีไก่เลยนะครับแต่ก็บอกผมว่า เขามีอยู่เอามาจากหลายเจ้ากรงนี้เอามาจากเจ้านี้ไก่เหวินชางกรงนี้เอามาจากเจ้านี้แต่จริงๆเขาไม่มีเลยนะครับก็รับของคนอื่นมาขายอย่างนี้นะครับจริงๆก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับแต่ว่าเราก็อยากสแกนนะครับอย่างน้อยให้คนที่มาซื้อของในกลุ่มเนี่ยได้ของที่ถูกต้องโดยการผ่านการสแกนหรือว่าตรวจสอบดูจากแอดมินนะครับมันก็จะทำให้ทุกคนอยู่ในกลุ่มที่ปลอดภัยนะครับแต่มันมันไม่ใช่อย่างนั้นหลังๆมาผมก็เลยปล่อยให้โพสต์ไปเลยไม่อยากไม่อยากจะไปไม่อนุมัติโพสต์หรือว่าอะไรเลยปล่อยให้ เอ ไอ เขานะครับทำการอนุมัติโพสต์อัตโนมัตินะครับยกเว้นโพสต์ที่มันมีปัญหาจริงๆนะครับระบบมันก็จะไม่ อนุมัติเองนะครับหรือว่าคุณโพสต์เยอะๆเยอะมากเกินไปนะครับ ก็จะทำให้ระบบเขาก็ไม่อนุมัติแล้วมันไปค้างอยู่ใน spam box นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนนะครับในกลุ่มนะครับมีอยู่แล้วครับเรามองเห็นปุ๊บเราก็รู้เลยว่าอันเนี้ยมันเป็นของไม่จริงนะครับมีปัญหาเหมือนกันหมดทุกกลุ่มนะครับเพราะว่าทุกที่นะครับทุกสังคมก็จะมีทั้งคนที่โอเคและไม่โอเคนะครับผมก็เลยคิดว่าก็เลยไม่ได้มีเวลาจะไปบิ้วกลุ่มหรือว่าอะไรนะครับก็เราก็คิดว่าเราเอาเวลามาทำประโยชน์กับในพื้นที่ส่วนตัวของเราดีกว่านะครับไว้เจอกันใหม่นะครับในตอนต่อต่อไปนะครับกับเรื่องราวของไก่เหวินชางนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกเล่าให้พี่ๆในตอนต่อต่อไปเร็วๆนี้นะครับขอบคุณมากครับ